ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ทำบารมีง่ายๆก่อนนอนทุกคืน อานิสงส์สูงอย่างคาดไม่ถึง โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เรื่องราวนี้เป็นความศรัทธา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท่านผู้ฟังผู้เจริญในธรรมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ วิธีทำบุญให้เป็นฌานแบบง่ายๆก่อนหลับ และหลังจากตื่นนอนใหม่ๆ ก่อนจะหลับ ก่อนจะเข้านอนควรทำบุญเสียหน่อย ตั้งใจเอาเงินใส่ในภาชนะนั้นเก็บไว้ คิดว่าเราจะถวายพระ เป็นค่าภัตตาหารก็ได้ เป็นวิหารทานก็ได้ เป็นธรรมทานก็ได้ หรือสร้างพระพุทธรูปก็ได้ ตามใจชอบ แต่ก่อนที่จะใส่ ถ้าว่าคาถาวิระทโยเป็น ก็ว่าไป ถ้าไม่ว่า ก็นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ หรือพระปัจเจกพุทธเจ้า ถือว่าเวลานั้นจิตของท่าน เป็นพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ เป็นอนุสติใหญ่ การคิดว่าจะเอาสตางค์ใส่ในบาตร หรือใส่ในกระป๋อง คิดว่าจะใส่อันนี้ เป็นจาคะนุสติกรรมฐาน เป็นทาน การใส่อย่างนั้น เป็นทานบารมี บรรดาท่านพุทธบริษัท การทำเพียงแค่นี้ ถ้าท่านพุทธบริษัททำทุกวันอย่างนี้ อาตมาขอยืนยันว่าทุกคนนี่ ลงนรกไม่ได้ ถ้าเรามีการเริ่มต้นอย่างนี้ หากว่าญาติโยมจะถามว่า ทุกคนต้องการไปนิพพาน ถ้าทำจิตเป็นญาณอย่างนี้ พื้นฐานใหญ่ ถ้าหากว่านอนหลับตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ถ้าเราหวังนิพพาน สำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิ อย่าลืมพุ่งใจตรงไปนิพพานทันที แล้วก็ตั้งใจว่า ถ้าตายเมื่อไหร่ ขอมาที่นี้จุดเดียว อย่างนี้ไปนิพพานแน่ ถ้าท่านพุทธบริษัทปฏิบัติแบบสุขวิปัสสโก เมื่อหลับตื่นขึ้นมาหายเหนื่อยแล้ว ก็รวบรวมกำลังใจ จะนอนอยู่แบบนั้นก็ได้ ไม่ต้องนั่งก็ได้ ตามสบาย เพราะการเจริญสมาธิ ทำจิตบริสุทธิ์ มันสำคัญอยู่ที่จิตใจ ไม่ได้สำคัญที่กาย ต้องปล่อยให้กายสบาย อย่าฝืนกาย รวบรวมกำลังใจ นึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพระธรรม นึกถึงพระสงฆ์ คิดตามความเป็นจริง ว่าชีวิตนี้มันต้องตาย จะตายวันนี้ ตายพรุ่งนี้ ตายเมื่อไหร่ อันนี้ไม่ทราบ คิดว่ามันตายแน่ ก็คิดว่ามันจะตายเมื่อไหร่ ขอไปนิพพานจุดเดียว หลังจากนั้น จิตก็คิดตามความเป็นจริงว่า ขึ้นชื่อว่าความโลภ อยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของเรา โดยไม่ชอบธรรม เป็นของไม่ดี เราไม่ต้องการ ความโกรธ คิดประทุษร้ายผู้อื่น เป็นของไม่ดี เราจะไม่โกรธ ความจริงมันต้องโกรธ อาจจะลืม ก็คิดทุกวัน อารมณ์จะตายตัว และความหลงไหลใฝ่รูป เสียง กลิ่น รส คือร่างกายของเรา คิดว่าจะทรงตัวเป็นของไม่จริง ของในโลกทั้งหมด มีอันจะต้องชิบหายไปในที่สุด คือพังหมด เราไม่ต้องการ ร่างกายเลวๆอย่างนี้ โลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้ เราไม่ต้องการอีก เราต้องการจุดเดียว คือนิพพาน หลังจากนั้นถ้ามีเวลา ก็ภาวนานิดหน่อยพอใจสบาย ก็ลุกไปทำงานต่อ เพียงเท่านี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ทำวันละเล็กละน้อย กำลังบุญของท่านส่วนใหญ่ นี่ใหญ่มาก ไม่ใช่เล็ก กำลังใหญ่มาก เวลาที่ท่านป่วยไข้ไม่สบาย ถ้าอาการตายจะเข้ามาถึง ให้สังเกตไว้ ถ้าป่วยครั้งใด จิตใจวุ่นวายอยู่ ขณะนั้นมันไม่ตาย ป่วยคราวนั้นไม่ตาย ถ้าป่วยถึงคราว เครียดมันจะตายจริงๆ พอเริ่มป่วยใหม่ๆ จิตจะเริ่มทรงตัว จิตนี่จะเริ่มไม่เป็นห่วงอะไร เริ่มป่วยน้อยๆนี่ จิตใจมีความรู้สึกว่า ชีวิตนี้มันไม่แน่ มันอาจจะตายก็ได้ ทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่ ไม่มีความสำคัญสำหรับเรา ถ้าเราตายเวลานี้ เราหมดห่วง จิตมันเริ่มเป็นสุข อารมณ์เยือกเย็น จิตวางเฉย ถ้าเป็นอย่างนี้ ท่านพุทธบริษัท ให้หวังได้คราวนี้ตายแน่ แต่ก่อนจะถึงเวลาตายจริงๆ ถ้าในเจ็ดวัน ในระยะเจ็ดวัน หรือสามวันก่อนจะตาย จะพบภาพที่ได้เห็น จะเต็มไปในอากาศ จักรวาลนี่เต็มไปหมด ถ้าเห็นเทวดาอยู่แนวหน้า ให้ท่านทราบว่าตาย คราวนี้ไปเป็นเทวดาแน่ ถ้าเห็นพรหมอยู่แนวหน้า ให้ทราบว่าคราวนี้เป็นพรหมแน่ ถ้าเห็นพระอยู่แนวหน้า พระพุทธเจ้าอยู่ใกล้ที่สุด ตายคราวนี้ไปนิพพานแน่ อันนี้เป็นนิมิตหมายแน่นอน ต่อไปจะมาถึงกุศลชนิดใดที่มีอานิสงส์มากกว่าวิหารทาน ซึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านเมตตาตอบปัญหาธรรมไว้ดังนี้ ผู้ถาม หลวงพ่อครับ กุศลชนิดใดที่มีอานิสงส์มากกว่าวิหารทานครับ หลวงพ่อ สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะ เป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง ให้ธรรมทานสิคุณ หนังสือเรียนของเด็ก หนังสือเรียนของผู้ใหญ่ หนังสือเรียนของพระ หนังสือธรรมะต่างๆ ดูตัวอย่างพระสารีบุตร ให้ปัญญากับประชาชนทั้งหลาย เพราะอานิสงส์ไม่เคยสร้างพระธรรม ซึ่งเป็นถ้อยคำที่มีประโยชน์ ถวายพระพุทธเจ้า เกิดมาชาติหลังสุด จึงทำให้เป็นพระที่มีปัญญามาก อย่างเงินที่เขาถวายฉันไว้นี้ พอกลับไปถึงวันก็เรียบร้อย เลี้ยงอาหารพระบ้าง ค่าไฟฟ้าบ้าง ค่าก่อสร้างบ้าง รวมความว่าที่ท่านตั้งใจนี้มีผลสี่อย่าง คือ หนึ่ง สร้างพระพุทธรูป สอง วิหารทาน สาม สังฆทาน และ สี่ ธรรมทาน ทั้งหมดนี้ใช้ทุน ไม่ต้องมากก็ได้ เอาสักห้าสิบสตางค์ เป็นอันว่าการทำบุญเอาแค่นี้พอสมควร แต่ให้มันเป็นบุญใหญ่ เขามุ่งแบบนั้นนะ คือเราเอาไปผสมกับเขาก็แล้วกัน ไม่ต้องสร้างทั้งหลัง ผู้ถาม กระผมสงสัยเรื่องการทำบุญ บางคนก็ทำช้า บางคนก็ทำไว อยากเรียนถามหลวงพ่อว่า การทำบุญช้าบ้าง เร็วบ้าง ยืดยาดบ้าง อานิสงส์จะต่างกันไหมขอรับ หลวงพ่อ ต่างกันคือ ได้ช้า ได้เร็ว ต่างกันก็เหมือนท่านจุเลกะ สาวก ท่านฟังเทศจากพระพุทธเจ้า ตั้งใจถวายทานตั้งแต่ยามต้น และยามที่สอง จิตเป็นห่วงใยที่บ้าน ไม่มีโอกาสจะฟังเทศ เพราะไม่มีผ้าห่ม พอยามที่สามใกล้สว่าง จึงตัดสินใจถวาย และประกาศว่า ชิตังเม ชิตังเม พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ยินก็ทราบว่า ชนะความตระหนี่ จึงนำผ้าสาฎก และทรัพย์สินต่างๆมาให้ มีฐานะเป็นคหบดีคนหนึ่ง ต่อมาพระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าพรหมคนนี้ถวายในยามต้น จะได้เป็นมหาเศรษฐี ถ้าถวายในยามที่สอง จะได้เป็นอนุเศรษฐี ยามที่สาม จะได้เป็นคหบดีใหญ่ แต่ที่ได้น้อยเพราะถวายช้าเกินไป พระพุทธองค์ตรัสว่า การบำเพ็ญกุศล ผลความดีในศาสนาของเรา จึงอย่าให้เนิ่นช้า ต้องตุริตะ ตุริตัง สีครัง สีครัง คือเร็วๆ ไวๆ ข้าพเจ้า น้อมกราบคติธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล มาณโอกาสนี้ด้วย และขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีค่ะ